อะไรเอาน้ำใส่ขันแล้ววางบนเก้าอี้แล้วยังไงต่อวิ่งมาแล้วทำไมอ่ะ เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคนถ้าเกิดเราน้ำใส่ขันแล้ววางไว้บนเก้าอี้พอเราวิ่งแล้วกระโดดไปเหยียบน้ำในขันเราสามารถเดินบนน้ำได้ครับทุกคนการที่มีแฟนซื่อสัตย์และไม่เจ้าชู้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีพูดง่ายๆคือมีผมเป็นแฟนนะครับ โอเคครับอันดับแรกผมได้ไปซื้อขันกับน้ำมาหนึ่งถังเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน โอเคครับต่อไปผมจะเติมน้ำใส่ลงไปในขันนะครับทุกคน โอเคครับต่อไปผมจะเอาน้ำในขันไปตั้งไว้บนเก้าอี้นะครับทุกคน โอเคครับต่อไปผมจะลองไปวิ่งเหยียบบนน้ำนะครับทุกคนแล้วเราจะมาดูกันนะว่าเราสามารถเดินบนน้ำได้จริงไหมถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับ3 2 1
ชักโครกกินได้ มาจากขนมญี่ปุ่นตามคำเรียกร้องเป็นตัวชักโครกที่กินได้นะคะ มันน่ากินแล้วมันน่าอีเนี่ย แล้วก็มีฟองฟูด้วยนะคะ น่ารักดีเนอะ <laughs> หมายถึงคนที่อยู่ในกระจกนะคะ แกะค่ะตุ๊บตุ๊บตุ๊บเราได้เป็นชักโครกสีฟ้านะคะ วิธีการทำก็อยู่ด้านหลังเลยมาประกอบชักโครกค่ะ แต่ได้แล้วค่ะประกอบง่ายอยู่นะ เหมือนชักโครกจริงเลยอะ <laughs> มีสติกเกอร์มาให้ตกแต่งด้วยนะคะดินและอันเดียวพอแล้วมีมาให้สองรสนะคะจะเป็นสตรอเบอรี่กับโคลาและน่าจะเป็นซองสีชมพูนะคะ ใส่เข้าไปในนี้เลย มาแกะผงใส่กันค่ะ ใส่ลงไปแล้วนะคะจากนั้นก็บอกให้ใส่น้ำหนึ่งฝาชักโครกค่ะ ใส่เลยค่ะพร้อมที่จะรับประทานกันหรือยังคะ โอเคน้ำส้วมค่ะ แล้วก็บอกให้แกะหลอดแล้วดูดนะคะ ฟองมันเริ่มฟอดแล้วค่ะ จะดูดแล้วนะคะ น้ำส้วมก็อร่อยดีนะคะ เลิศ
বাবারে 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 বাবারে, কি ঠান্ডা, কি ঠান্ডা পড়লো। বাবারে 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 বাবারে, কি ঠান্ডা।
เผ็ดมากเลยเหรอ ลองดู เขียนว่าผีเผ็ดไก่ เปิดมาจะเป็นแบบนี้ มีส้อม ซอสใหญ่ๆหนึ่งซอง เส้นสีดำๆ หน้าตาเป็นแบบนี้แล้วก็เขียนคำว่า dry น่าจะเป็นบะหมี่แห้ง Ghost Pepper ก็คือเผ็ดระดับล้าน เวอร์จะสักขนาดไหน ต้มน้ำร้อน อุ๊ย เงาใครอะสวยจัง เทน้ำร้อนใส่ลงไปจ้า จะได้ลองชิมแล้ว เทน้ำทิ้ง เทใส่จาน ใส่เครื่องปรุงลงไป ชิมหน่อยสิ โอ้ยเผ็ดว่ะ จมูกบานแบบไม่รู้ตัว ลองชิมกับเส้นดูนะคะ จู่ๆตามันก็เหลือกเอง ไม่ได้นะเอวา เราต้องกินให้หมดเว้ย เดี๋ยวน้องทีมด่า หมดสักที ไอ้บะหมี่เผ็ดอะเหรอ เปล่า น้ำ
วันนี้ง่ายๆเลยค่ะสำหรับเด็กป .1 ป .2 ข้างหน้าเป็นหลัก10นะคะ ข้างหน้าเป็นหลัก10แล้วข้างหลังเป็นเลข5แล้วเอามาลบกันวิธีการคือไม่ต้องนับนิ้วค่ะ เลข4ตรงนี้มาบวก5ได้เลยเป็น9ตอบ9เลยค่ะ เอาเลข2ค่ะ เอาเลข2มาบวกกับ5ค่ะ เป็น7ค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรคะ ทำให้ดูหน่อยนะ
What you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. Ay, what you know about rolling down in the deep? When your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion. Yeah, I feel like an astronaut in the ocean. She say that I'm cool.
ได้ยังไงฉันน่ารักจะตายไปเธอคงจะมีใครต่อใครที่แอบชอบเธอเหมือนฉันเพลอเธอไปแล้วเธอคือของฉันแต่ความจริงนั้นมันคือความฝัน ลงเรื่องราว
Ew. I don't think this will work. Oh my god, it's working! So big. Just kidding, I used the Jolly Rancher.
I need you like I need home to kick my feet up and rest my soul. I'm here knocking at your door. Just give me the key and let my heart go dum dee dum, dum dee dum, dum dee dum.
นครอยากจะฝากอะไรให้กับแฟนๆคนไทยไหมว่าตัวเองตอนนี้ happy สบายดียังโอเคยังแข็งแรงยังสู้กับมันได้อยู่
สบายดีครับไอ้สัตว์
ขอบคุณครับนคร โอ้ย
สะใจไหม
ขอบคุณครับนครครับ
ขอบคุณครับ
โอเคขอให้หายเร็วๆนะฮะ
เฮ้ย มันจะเป็นไปได้ยังไงทุกคน แค่2อย่างก็ทำไอติมโอริโอได้ เริ่มจากบดเนื้อโอริโอไม่ต้องละเอียดมาก เสร็จแล้วก็ตักใส่ถุงเหมือนเดิมใส่นมแล้วก็เสียบไม้แล้วก็เอาไปเข้าช่องฟรีซทิ้งไว้1คืนแค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เรามาพิสูจน์กันค่ะ
นี่ค่ะ แกะเลยค่ะ
เฮ้ย เนื้อโอริโอแน่นมาก ลองกินดูค่ะ มันเป็นไอติมจริงค่ะทุกคน อร่อย ไปลองค่ะ
จะจ้าดาจะจ้าดาลองไปหา อะไรกินกันไหม ที่เธอและฉันจะมีความสุขด้วยกัน ก็ลองโยนทิ้งมันไปก่อนได้ไหม อย่ามัวแต่คิดอย่ามัวไปเสียใจ Don't worry, don't worry, be happy, be happy. Don't worry, don't worry, be happy, be happy. Don't worry, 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 be happy, happy, happy. You're Sally, Sally, Sally. I'm hungry. แค่เพียงเธอนั้นลองตามหาอะไรที่อร่อย ก็คงเป็นการคลายเครียดที่ดีนะ พักสักแป๊บไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ดีขึ้นเองจะจ้าดาจะจ้าดา
Here we go.
กินอะไรเล่าเธอถึงได้งามแสนงาม งามล้ำเกินคน กินอะไรหน้ามนถึงได้งามแสนงาม งามเลิศวิไล ยามเมื่อเธอเมียงมองแล้วพี่
ที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้ แววตาฉันเหลือไปเห็นอะไรต่ออะไร ก็อยากกินไปหมดเลยแต่ฉันอ้วนแล้วเธอจะรักฉันไหมหมดหัวใจที่มีมอบให้เธอตลอดไป ให้เธอสุขใจมีพุงอุ่นๆให้หนุน นอน วันวันเอาแต่คิดแต่เรื่องกิน อยากกินมันเข้าไป กินให้พุงแตก อยากกิน อะไร ต้องได้กินตามใจ เธอรู้ไหมมันคือความสุข
มันดีกว่าที่คิด มันดีต่อหัวใจ เพราะเธอเลยใช่ไหม หัวใจเลยปั่นป่วน เคยปิดมันเอาไว้ไม่ให้ใคร สุดท้าย
เก็บกระเป๋าเตรียมตัวออกเดินทาง ร่างกายต้องการพักผ่อน ปล่อยและทิ้งเรื่องราวแห่งความทุกข์ที่ผ่านมา
Laro tayo! 1, 0 tayo! 2, sali kayo! 3, 4, Pamela 1, Pamela Mela 1, Pamela 2, Pamela Mela 2, Pamela 3, Pamela Mela 3, Pamela 4, Pamela Mela 4.
Pamela 1, igalaw ang katawan. Pamela 2, kumembot ng ganito. Pamela 3, parang kinikilig.
อะไรอ่ะต่อไข่ใส่ลงไปในลำโพงบลูทูธแล้วยังไงต่อ แล้วก็เตรียมเปิดเพลงนะทำไมอ่ะ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับไข่อ่ะ เฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงครับทุกคน ถ้าเกิดเราต่อไข่ใส่ลงไปในลำโพงบลูทูธแล้วเปิดเพลง ไข่มันจะแบบกระดึบกระดึบขึ้นมาครับทุกคน เกลียดปลาที่มีก้าง เกลียดพื้นที่ข้างๆที่ไม่มีใคร โอเคครับอันดับแรกผมได้ไปซื้อลำโพงบลูทูธกับไข่เป็ดมาเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน โอเคครับ ต่อไปผมจะแกะไข่เป็ดออกมาจากกล่องนะครับทุกคน ต่อไปผมจะเปิดลำโพงบลูทูธนะครับทุกคน โอเคครับ ต่อไปผมจะต่อไข่เป็ดใส่ลงไปในลำโพงบลูทูธแล้วก็เปิดเพลงนะครับทุกคน แล้วเราจะมาดูกันนะว่าไข่มันจะแบบกระดึบกระดึบขึ้นมาจริงไหม ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย3 2 1
Wow, baby, tú me tienes como loco, my lady. Cuando tú lo mueves, tú me pones crazy. Así que mueve ese bam bam, baby. Ok, dámela, dámela pa' aquí, dame pa' llevar. Ok.
Dame tu cosita, dame tu cosita, ay, dame tu cosita, dame tu cosita, ay, dame tu cosita.
Muévete para aquí, muévete para allá. Dame tu cosita. Wow, baby, tú me tienes como loco, my lady. Cuando tú lo mueves, tú me pones crazy. Así que mueve ese bam bam, baby. Ok, dámela, dámela pa' aquí, dame pa' llevar.
I really gotta hold on.
อยากกินอ่ะลูก อยากกิน น้องหนูอยากกิน อุ้ยมันอยากกิน อุ้ย โอ้โอ้โห เป็นลม
โอ้นอนเลย ทำยังไงดี
วันหยุดแบบนี้มาทำขนมกันดีกว่าค่ะ ขนมก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เราติ่งนะทุกคน <laughs> เราชอบทำขนมมากเลย วันนี้เราจะมาทำขนมปังกรอบเนยหนึบกันค่ะ พอหั่นเสร็จแล้วเราก็เอาเข้าไปอบนะคะ100 องศา 10 นาทีค่ะ ระหว่างรอเราก็มาทำตัวเนยหนึบกันเลยค่ะ ใช้เนยเค็มนะคะ น้ำตาลทราย แล้วก็ไอซิ่งค่ะ เสร็จแล้วตีผสมรวมกันได้เลยค่ะ ตีจนขึ้นฟูเป็นสีขาวนวลแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ตอกไข่ลงไป1ฟอง แล้วก็ตีผสมให้เข้ากันค่ะ และนี่ขาดไม่ได้เลยค่ะ นมข้นหวานใส่ไปเลยจุกๆ แล้วก็ตีผสมให้เข้ากันเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นก็เอาแป้งอเนกประสงค์ ผงฟู แล้วก็นมผงมาร่อนรวมกันค่ะ เราเน้นง่ายนะก็เลยแบบรวมกันไปเลยทีเดียว แล้วก็ตีผสมค่ะ เสร็จแล้วเราก็ไปทาบนขนมปัง แล้วก็เอาเข้าอบใหม่อีกรอบนึงนะคะ ไฟ150ประมาณ15 นาทีค่ะ แล้วก็จะออกมาแบบนี้เลยค่ะหนึบๆอร่อย
เ
ได้รับแจ้งจากสายข่าวว่ามีการลักลอบเล่นการพนัน ที่ต้นน้ำ สายตรวจเคลื่อนที่เร็ว ก็เลยได้ทำการนั่งแพความเร็วสูง เพื่อดำเนินการขึ้นไปจับ ไม่น่าเกินพรุ่งนี้น่าจะถึงครับ วงไพ่จ๋ารอพี่ก่อน